มาเด้อจ้ากินข้าวกับตำบักหุ่งบ่แม่นข้าวดอกกินตำบักหุ่งในดอกกับน่องไก่พี่น้อง อันเวฟไว้น่องไก่นี่เวฟจักนาทีมันจังจะสุกข่อยใช้เวลาเวฟอ่าประมาณยี่สิบห้านาทีเด้ออุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศายี่สิบห้านาที อ่ามันก็จะสุกประมาณเท่านี้จ้ะงามพอดี นี่ถ้าเราใส่หม้ออบลมร้อนเนาะ มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างกินตำบักหุ่งกัน แรงๆ อันนี้ไปเก็บผักมาผักแค่ย่ากินกับ ผักอันนี้หวานหวานนี่พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บอืมอืม เฮ้ยแซ่บบ่ แซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หนังไก่เนาะกินหนังไก่ หม้อหม้อลมร้อนนี่มันดีเด้พี่น้อง อืม เฮาบ่ได้ทอดเนาะบ่มีไขมัน แซ่บแซ่บเบิ่งเบิ่ง
พี่บอล หลับได้หนึ่งมาให้ก่อนดิ
สุดยอด
โอนตังเข้า
ปลาทูปลาทู
พี่เบอร์เลส
อืม ปลาทูแซ่บแซ่บ
ไอเอกให้เอา
ปลาทูหนึ่ง ถ้าลวก ถ้าลวกมันแซ่บเนาะ มันเปื่อยๆ อืม อืม มันก็น่องไก่น่องใหญ่ๆ ครับ ไม่ได้ตำให้เบิ่งพี่น้องตำบักหุ่ง ตำแบบบ้านๆเฮานะ เฮ็ด อันนี้มักเองแล้วก็เวฟ ใส่ซอสน้ำมันหอย